สวัสดีนะคะพบกันอีกเช่นเคยนะคะช่องแม่พรพังนวลจันทร์จ้ากำลังเดินทางไปหาเพื่อนที่พ่อปู่วังทะลุนะคะนี่บรรยากาศตอนเช้าเช้า เดินไปแล้วนะคะ แม่นวลได้กินอ้อยด้วย อ้อยเหลือมัดหนึ่ง ก็แบ่งให้แก ตอนเช้าด้วย นี่ก็เหลือสองต้น นี่ไปแล้วไปแล้วนะคะ แม่นวล เป็นช้างที่ เรียบร้อยไม่เคยมีประวัติ นิสัยดี ไปแล้วนะคะ นี่จะลงกินน้ำแล้ว ลงกินน้ำที่สระ ลงกินน้ำแล้ว กินน้ำแล้วนะคะ หลังจาก ฟันหญ้ามา พ่อควานแม่ควานก็จะพาช้างไปรวมกันช้างตกงานที่วังทะลุนะคะ กินน้ำแล้วพังแม่นวล แต่ก่อนเคยมีพ่อควานแต่นี่พ่อก็เสียแล้วเหลืออยู่แค่ แม่ควานกับลูกสองคนเท่านั้นแหละค่ะ อืม ช่วยกันทำมาหากิน เศรษฐกิจโควิดแบบนี้ก็ต้องลำบากกันหน่อย ตัวใหญ่กินเยอะ จำพวกแตงก็ วันละ สองร้อยโล ขอจบ การ แค่นี้นะคะ ค่ะแม่พระแม่นวล กินน้ำอย่างอร่อยอร่อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ไปแล้วขึ้นแล้ว แม่นวลขึ้นแล้วจะไปรวม กันแล้วนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอจบการไลฟ์แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ